ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ในปัจจุบันนิยมใช้สมาร์ทโฟนกันอย่างแพร่หลาย สมาร์ทโฟนถือเป็นสิ่งจำเป็นที่ผู้คนมักใช้งานตลอดเวลา แม้กระทั่งการเริ่มต้นวันใหม่ สิ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่เลือกทำเป็นอย่างแรกคือ การนำสมาร์ทโฟนขึ้นมาใช้งาน นอกจากนี้ยังมีการใช้ประโยชน์จากสมาร์ทโฟน เช่น สืบค้นข้อมูล ใช้เอกสารในการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มกับสมาชิก และยังใช้ในด้านบันเทิง เช่น เล่นเกม ดูวิดีโอ ทางคณะผู้จัดทำจึงได้ทำแบบสำรวจเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้สมาร์ทโฟนของวัยรุ่นขึ้น
ชื่อนริศราบุปผามาโลค่ะ
ชื่อกิติกาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชรพรผ่องผลค่ะ
เราจะมาสอบถามพฤติกรรมการใช้สมาร์ทโฟนนะคะ ข้อแรกค่ะ ระยะเวลาในการใช้งานค่ะ
มากที่สุดค่ะ
ต่อไปด้านการศึกษานะคะ ใช้หาความรู้ทั่วไปค่ะ
มากที่สุดค่ะ
ต่อไปนะคะ ใช้ในการทำงานค่ะ
มากค่ะ
ใช้ระหว่างเรียน เช่นบันทึกเสียงหรือว่าจดบันทึกค่ะ
อันนี้ใช้น้อยค่ะ
ต่อไปด้านสังคมค่ะ ใช้เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ
ก็ปานกลางค่ะ
ใช้เพื่อโทรออกหรือรับสายค่ะ
ใช้น้อยค่ะ
ต่อไปด้านบันเทิงค่ะ ใช้งานอินเทอร์เน็ตค่ะ
ใช้มากที่สุดค่ะ
ต่อไปใช้ดูซีรีส์หรือดูภาพยนตร์ค่ะ
ปานกลางค่ะ
ใช้เล่นเกมค่ะ
มากค่ะ
ใช้ถ่ายรูปค่ะ
ปานกลางค่ะ
ระยะเวลาในการใช้งานค่ะ
มากที่สุดค่ะ
ต่อไปด้านการศึกษานะคะ ใช้หาความรู้ทั่วไป
มากที่สุดค่ะ
ใช้ในการทำงานค่ะ
มากที่สุดค่ะ
ใช้ระหว่างเรียนค่ะ เช่นพวกบันทึกเสียงหรือจดบันทึกค่ะ
ปานกลางค่ะ
ต่อไปด้านสังคมนะคะ ใช้เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ
มากค่ะ
ต่อไปใช้เพื่อโทรออกหรือรับสายค่ะ
มากค่ะ
ต่อไปด้านการบันเทิงนะคะ ใช้งานอินเทอร์เน็ตค่ะ
มากที่สุดค่ะ
ต่อไปใช้ดูซีรีส์หรือดูภาพยนตร์ค่ะ
มากค่ะ
ใช้เล่นเกมค่ะ
มากค่ะ
ใช้ถ่ายรูปค่ะ
มากค่ะ
ระยะเวลาในการใช้งานค่ะ
มากค่ะ
แล้วต่อไปเป็นด้านการศึกษานะคะ ใช้ในการหาความรู้ทั่วไปนี้มากไหมคะ
ก็มากค่ะ ส่วนใหญ่ก็ใช้ในการหาความรู้เลยค่ะ
ต่อไปข้อที่3นะคะ ใช้ในการทำงานค่ะ
มากค่ะ
ใช้ระหว่างเรียนค่ะ เช่นการบันทึกเสียง การจดบันทึก อันนี้ใช้ไหมคะ
ปานกลางค่ะ ใช้บ้างไม่ใช้บ้างค่ะ
ต่อไปด้านสังคมนะคะ ใช้เล่น Social Network บ่อยไหมคะ
บ่อยมากที่สุดเลยค่ะ
ต่อไปด้านใช้เพื่อโทรออกหรือรับสายอันนี้บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
ต่อไปด้านการบันเทิงนะคะ ใช้งานอินเทอร์เน็ตค่ะ
บ่อยมากค่ะ ใช้ทั้งวันเลยค่ะ
ใช้ดูซีรีส์หรือภาพยนตร์ค่ะ
ดูบ้างเป็นบางครั้งค่ะ ช่วงตอนเย็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเล่นเกมล่ะคะ
เล่นเกมก็ปานกลางค่ะ
ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูป
ใช้ถ่ายรูป
ก็มากอยู่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สรุปพฤติกรรมการใช้สมาร์ทโฟนของวัยรุ่น พบว่า ระยะเวลาในการใช้งานมากที่สุดคือร้อยละ 65.52 มากคือร้อยละ 27.59 ปานกลางคือร้อยละ 6.89 ด้านการศึกษา ใช้หาความรู้ทั่วไปมากที่สุดคือร้อยละ 51.72 มากร้อยละ 34.48 ปานกลางร้อยละ 13.80 ใช้ในด้านการทำงานมากที่สุดคือร้อยละ 48.27 มากคือร้อยละ 34.48 ปานกลางคือร้อยละ 17.25 ใช้ระหว่างการเรียน เช่น การบันทึกเสียง มากที่สุดคือร้อยละ 6.86 มากคือร้อยละ 24.15 ปานกลางคือร้อยละ 51.73 และน้อยคือร้อยละ 17.24 ในด้านสังคม ใช้เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กมากที่สุดคือร้อยละ 62.07 มากคือร้อยละ 37.93 ใช้เพื่อโทรออกและรับสาย มากคือร้อยละ 17.25 ปานกลางคือร้อยละ 75.86 น้อยคือร้อยละ 6.89 ในด้านการบันเทิง ใช้อินเทอร์เน็ตมากที่สุดคือร้อยละ 100 ใช้ดูซีรีส์หรือภาพยนตร์มากที่สุดคือร้อยละ 31.03 มากร้อยละ 44.82 ปานกลางร้อยละ 14.24 น้อยคือร้อยละ 6.89 ใช้เล่นเกมมากที่สุดคือร้อยละ 17.24 มากร้อยละ 13.79 ปานกลางร้อยละ 34.48 น้อยคือร้อยละ 24.14 น้อยที่สุดร้อยละ 10.34 ใช้ถ่ายรูปมากที่สุดคือร้อยละ 10.34 มากร้อยละ 20.70 ปานกลางร้อยละ 37.93 และน้อยคือร้อยละ 31.03